สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงนะคะ ชาวราศีธนูหรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีธนู ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่าค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอท tarot by Luktan เลยนะคะ เดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธนูเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Three of Pentacles ค่ะ Four of Cups Three of Cups ค่ะ Eight of Cups ค่ะ The Chariot Page of Pentacles The Star Queen of Wands Queen of Cups และใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น Four of Swords ค่ะ ตาลมองว่านะคะ เดือนตุลาคมนี้ค่ะ จะเป็นเดือนที่ชาวราศีธนูมีโอกาสในการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ หันหน้ามาปรับความเข้าใจหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ค่ะ มีโอกาสเดินทางนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีโอกาสที่จะพักฟื้นนะคะ สุขภาพต้องระวังนะคะ มีโอกาสในการเข้าโรงพยาบาลได้ค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Queen of Wands แล้วก็ Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้ความเป็นผู้นำนะคะ วางแผนแก้ไขปัญหานะคะ วาง strategy ในเรื่องของการงานในช่วงที่ผ่านมาค่ะ Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ยคุณเองนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายสาย support หรือว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณเองอ่ะอาจจะมีเจ้านายที่คอย support สนับสนุนนะคะ เป็นคนที่ผลักดันนะคะ เหมือนคุณแม่ที่คอยดูแลลูกเลยนะคะ Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราอะค่ะอาจจะเป็นคนที่ใจดีมากๆค่ะ บางคนเนี่ยเอ็นดูเขาเนี่ยจริงๆอย่าให้เอ็นเราขาดนะคะ อย่ารับภาระมาปกป้องทุกคนจนจนกระทั่งที่เราอะค่ะเหมือนกับต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ Queen of Wands นะคะบ่งบอกว่าเราอะจะต้องแบบวางแผนทุกอย่างไปในทางที่ดีนะคะ มีโอกาสในการวางแผนในเรื่องของอนาคตของตัวเองได้ The Star แล้วก็ Page of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย ลูกตาลมองว่าคุณเองนะคะ อาจจะมีไอเดียความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ปรับสมดุลในชีวิตมากขึ้นนะคะ มีโอกาสมีผลทางการค้านะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีไอเดียดีนะคะ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยเป็นพอมันเป็นไพ่เด็กเนี่ยมันแปลว่ามันยังอยู่ในช่วงที่เหมือนก่อร่างสร้างตัวค่ะ ยังไม่ได้แบบชัดเจนมากนักเนาะ ถ้ามีปัญหาหรือยังคิดอะไรไม่ออกนะ Three of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Three of Cups ขึ้นมาเนี่ย แต่มองว่าชาวราศีธนูควรปรึกษาเพื่อนนะ ควร ควรหาทีมมาคอยช่วยเหลือ คอยเป็นแบบเป็นหูเป็นตาคอยคิดอะไรร่วมกันได้ค่ะ คุณเองค่ะจะมีโอกาสในการวางแผนในลักษณะเป็นโครงสร้างได้นะ ทำอะไรเนี่ยต้องมีแผนต้องมีคนมาช่วยเหลือ support สนับสนุนค่ะ The Chariot ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณจะลุยจนประสบความสำเร็จได้นะคะ จริงๆเดือนนี้นะคะ Four of Cups ขึ้นมาค่ะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีคนมา offer งานใหม่ หรือว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะ เอ่อ มีอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าคุณเองอาจจะไม่สนใจเนาะ ตัวของ Eight of Cups ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกถึงภาวะแห่งการเบื่อหน่ายเนาะ ถ้าก่อนหน้านี้เรื่องงานของคุณเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำที่นี่แล้วคุณน่ะเหมือนเต็มที่ละ เต็มเหนี่ยวละ บางคนอาจจะมองหาโอกาสในการที่เดินตาม passion ของตัวเองได้นะคะ Eight of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเองอ่ะอาจจะต้องการเดินทางออกไปหาความฝัน ต้องการเติบโตมากกว่านี้ Eight of Cups นะถ้าดูดีๆนะคะ ตัวของแปดถ้วยเนี่ยตั้งดีอยู่ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าค่ะเหมือนกับคุณเองอาจจะยังมีความไม่พอใจ บางคนอาจจะทำงานที่เดิมมานานเนาะ จนไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงแล้ว บางทีอาจจะเริ่มลังเลงหาที่ใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการการไปทำงานนะคะ หรือว่ามีโอกาสในการโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงย้ายสาขา ย้ายไปทำเอ่อในที่ต่างถิ่นแดนไกลได้ค่ะ Four of Swords เป็นใบสรุปค่ะ ลูกตาลมองว่าในเรื่องของการงานในเดือนนี้ค่ะ อาจจะเป็นอะไรที่ดูราบเรียบนะคะ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ว่าถึงเวลาแล้วค่ะ คุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างไปได้ค่ะ Four of Swords เนี่ยบ่งบอกถึงการทำมามาทำสมาธินะคะ คุณเองอาจจะต้องใช้เวลาในการ กลับมาทบทวนทุกอย่างค่ะ คุณกลับมาทบทวนทุกอย่างแล้วก็เตรียมตัวนะคะ เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเป็นช่วงเวลาในการวางแผน เป็นช่วงเวลาแห่งการที่ หาโอกาสในการขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องระวังความเครียดไว้นิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีธนูค่ะในด้านของการเรียนค่ะ ช่วงนี้นะคะ น้องๆชาวราศีธนูอาจจะมีการ present งานค่ะ ถามว่าทำได้ดีไหม เพื่อนให้ความร่วมมืออย่างดีค่ะ แล้วเราเองมีพื้นฐานในการวางแผนทุกอย่างที่ดี ทำทุกอย่างไปในทางที่ดีแล้วนะคะ แต่พอมันเป็นไพ่เด็กเนี่ย พี่ตามองว่าเรายังสามารถพัฒนาความการ present ของเรา การที่เราจะทำงานเรื่องของการเรียนอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำได้เนาะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการเรียนพิเศษอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณได้นะคะ จะเป็นอะไรที่ทำให้เรามาต่อยอดได้นะคะ ในที่สุดนะคะ Four of Cups ขึ้นมาค่ะ พี่ตามมองว่าเดือนนี้อาจจะมีคนที่มาหยิบยื่นโอกาสอะไรใหม่ๆให้เรานะคะ บางคนคุณพ่อคุณแม่อาจจะชวนไปเรียนพิเศษ หรือว่าชวนไปทำนู่นทำนี่ หรือเพื่อนชวนทำกิจกรรมทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่าตัวเองอาจจะรู้สึกว่าโอกาสที่ให้มาค่ะ มันอาจจะไม่แมทช์กับเราเราได้เนาะ เดือนนี้อะค่ะ การเรียนอาจจะหนักนิดนึงเนาะ The Chariot ขึ้นมาเนี่ย สู้ไปเถอะค่ะ ยังไงก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ Three of Cups ขึ้นมานะ มีโอกาสในการเฉลิมฉลอง พี่ตามมองว่าเกรดออกมาค่อนข้างดีค่ะ แต่ Eight of Cups ขึ้นมาเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องของการเรียน หรือว่าบางคนมีโอกาสในการไปเรียนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ บางคนเนี่ยไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะ Eight of Cups ยังหมายถึงการย้ายสายได้นะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นการเอ่อเรียนที่คณะนึ นี้แหละ แต่ว่าเปลี่ยนสายสาขาอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ Four of Swords เป็นใบสรุปนะคะ พี่ลูกตาลมองว่าเดือนนี้เรื่องของการเรียนนะคะอาจจะดีขึ้นได้ถ้าเรากลับมาตั้งสมาธินะ มีโอกาสที่สำเร็จได้แหละ แต่ที่ตาลมองว่าไพ่บอกให้เราค่ะ อยู่คนเดียวบ้างนะคะ อ่านหนังสือทบทวนทุกอย่างนะคะ เพื่อจะก้าวต่อไปในอนาคตค่ะ ถือว่าถ้าพยายามกลับมา โฟกัสมากขึ้น พี่ตามองว่าโอกาสดีๆในเรื่องของการเรียนมีนะคะ ในด้านความรักค่ะ ลูกตาลมองว่าคนโสดเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือว่าจะเป็นคนราศีกุมนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่ะ ถ้าถามตามองว่าเขาเองค่ะ อาจจะมาค่อนข้างดีนะ แต่ว่าตัวคุณเองค่ะ Four of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าเขามาหยิบยื่นความรักให้ แต่คุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่หรือเปล่านะคะ Three of Cups ขึ้นมานะคะ มีโอกาสเจอเขาจากงานเฉลิมฉลอง หรือว่าเป็นเพื่อนแนะนำมาค่ะ Eight of Cups เนี่ยขึ้นมาเนาะ เขากับคุณเนี่ยอาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ความรักอาจจะมาจากทางไกลได้นะคะ หรือว่ามีเพื่อนแนะนำมาก็ถือว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าเดือนนี้จะ commitment เลยหรือเปล่าเนี่ย ตามมองว่ายังเนาะ Three of Three of Pentacles นะคะ Page of Pentacles แล้วก็ตัวของ Four of Swords ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นนะสำหรับคนที่เป็นคนโสดชาวราศีธนูมีโอกาสมีคนดีๆเข้ามาได้ค่ะ ก็คบกันเป็นเพื่อนก่อนค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะในด้านของคนมีคู่นะคะ เดือนนี้ชาวราศีธนูเดือนนี้อาจจะรู้สึกนิ่งๆกันนิดนึงนะคะ อ่า Queen of Wands นะคะ แล้วก็ Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ แต่มองว่าตัวของไพ่เนี่ยแนะนำให้คุณนะคะ เติม strategy ให้กับความรักนะ มีการวางแผนในความรักให้ไปในทิศทางที่ดีได้ บางคนอาจจะวางแผนในการมีลูกมีบุตรก็ได้นะคะ Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องใส่ความอ่อนโยน ความเป็นแม่บ้าน ความรัก ความอบอุ่นเข้าไปในครอบครัวให้มากขึ้นค่ะ The Chariot แล้วก็ Three of Pentacles ขึ้นมาเนาะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอะค่ะจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของความรักไว้ด้วยนะ The Chariot เนี่ยบ่งบอกถึงการต่อสู้นะคะ ขอให้คนนะคะสู้เพื่อความรักของคุณเนาะ ตัวของ The Star แล้วก็ Page of Pentacles ค่ะ อาจจะมีการเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ จริงๆเนี่ยหันหน้ามาคุยกันนะคะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์กันมันดีขึ้นได้นะคะ ตัวของ Four of Cups ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีภาวะงอนเนาะ เขาเองอาจจะทำอะไรแล้วแบบว่ามาทำให้เราน้อยอกน้อยใจได้ หรือบางคนเนี่ยหยิบยื่นอะไรให้อะค่ะ ช่วงนี้เขาเองอาจจะมีความเหนื่อยจากเรื่องของการงานก็ได้นะ เราทำให้เวลาเราหยิบยื่นอะไรไปให้เนี่ยเขาดูงอน หรือว่าเราเองอาจจะเป็นฝ่ายงอนก็ได้เหมือนกันเนาะ เพราะอันนี้มันเป็น general reading อะค่ะ ถ้าถามตาลตามองว่า Eight of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณเองนะคะ อาจจะมีโอกาสในการเปลี่ยนเป็นรักทางไกลได้นะคะ จากคนที่เคยอยู่ด้วยกันนะคะ บางคนบางคนคนของคุณเนี่ยอาจจะต้องโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงไปทำอะไรตาม passion ของเขา บางคนอาจจะไม่ได้งานใหม่ที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องเดินทางไกลกัน แต่ในอีกมุมนึงค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะการเดินออกเดินจากเพื่อไป เจอคนใหม่ที่ดีก็ได้นะ ตัวของ Eight of Cups อะค่ะในอีกมุมนึง ถ้าในเรื่องของความรักถ้าเป็นคำแนะนำนะ แต่มองว่ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ ให้ห่างกันสักพักนึง หรือว่าพยายามตั้งสตินิดนึงนะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหน ถ้าเป็นในทิศทางที่ดีเนี่ย แต่มองว่า Eight of Cups หมายถึงการปลดปล่อยไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ แต่มองว่าตัวของ Four of Swords ขึ้นมาเป็นใบสรุปเนี่ย คือถ้ามีการไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าการโยกย้ายนะคะ การที่เราอะค่ะได้ไป ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเวลาในการทบทวนเรื่องของความสัมพันธ์ของเราได้ค่ะ มันเหมือนกับการไปรีแลกซ์ไป release เรื่องของความเครียดของในความสัมพันธ์เนาะ แต่มองว่าความรักในเดือนนี้แต่มันมันบ่งบอกว่ามันอาจจะต้องไกลกันบ้างหรือว่าห่างอยู่ห่างกัน แต่สุดท้ายค่ะแต่มองว่าตัวของ Three of Pentacles ขึ้นมาคุณจะกลับมาทบทวนหันหน้ามาคุยกันละจริงๆความรักยังไปในทางที่ดีแต่มองว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยไปเที่ยวกันหน่อยเนาะจะเดินทางไกลบางคนอาจจะต่างต่างประเทศไม่ได้ไปต่างจังหวัดก็ยังดีเนาะจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นมันเหมือนเดือนนี้มันจะนิ่งนิดนึงนะในความสัมพันธ์แต่ว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆได้ค่ะในด้านของสุขภาพนะคะเดือนนี้ระมัดระวังเรื่องของความเครียดนะคะความวิตกกังวลนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ต่างๆแหละอาจจะทำให้เรานะคะมีความเครียดค่อนข้างสูงนะคะพยายามปรับสมดุลของร่างกายค่ะแล้วก็นั่งนานๆเนาะบางคนอาจจะทำงานแล้วก็นั่งอยู่กับที่นานๆเนี่ยก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะ Four of Swords เป็นใบสรุปเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการพักฟื้นของคุณนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสในการไปตรวจเช็คเรื่องของสุขภาพของร่างกายของคุณได้นะคะ Four of Swords เป็นใบสรุปนะคะลูกตาลมองว่าเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษนะบางคนอาจจะมีโอกาสในการ ไปตรวจร่างกายหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการพักฟื้นของคุณก็ได้ค่ะพยายาม release เรื่องของความเครียดไปได้เนาะความเครียดเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆแต่ตาลมองว่าบางครั้งอะค่ะถ้าเครียดสะสมนะคะมันจะทำให้ร่างกายของคุณรวนได้นะคะสำหรับเดือนนี้ในเรื่องของการทำบุญนะคะเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญลงศพนะคะการทำบุญเรื่องของการที่ก่อสร้างอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ค่ะหรือว่าการบริจาคของให้กับคนที่อยู่ห่างไกลนะคะอยู่ตามชนบทต่างๆนะคะก็จะเป็นโอกาสที่ดีเป็นการเสริมบุญให้กับคุณนะคะหรือว่าจะเป็นอาหารก็ได้นะหรือว่าของใช้ต่างๆนะคะจะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณในช่วงนี้เนาะแต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะว่าการทำบุญเนี่ยทำเท่าไหร่ทำที่ไหนทำอย่างไรเนี่ยมันได้หมดนะคะให้เราค่ะทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ